สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI ให้รับการแจ้งเตือน LINE ได้ดีนั่นเองนะครับโดยตัวนี้เป็นวิธีใหม่ล่าสุดเลยนะฮะตัวนี้จะรองรับแค่ สาม รุ่นสมาร์ทโฟน HUAWEI ก่อนนะครับรุ่นที่รองรับนะฮะก็จะเป็นเจ้าตัว HUAWEI Nova Y เจ็ดสิบ นะครับรุ่นที่สอง HUAWEI Nova เก้า เอส อี นะครับแล้วก็รุ่นที่สาม HUAWEI Nova เก้า ธรรมดานั่นเองนะครับต้องเป็น สาม รุ่นนี้ก่อนเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชั่นที่กำหนดด้วยนะครับ โดยถ้าเป็น HUAWEI Nova วาย เจ็ดสิบ นะครับ จะลงท้ายด้วย หนึ่งสี่หก วิธีการเช็คซอฟต์แวร์ว่าเราเวอร์ชันอะไรนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นเลื่อนมาที่ในส่วนของตัวเกี่ยวกับโทรศัพท์ ดูที่บริเวณคำว่าหมายเลข build number นะครับ มันจะมีเลข สาม ตัวท้ายก่อนวงเล็บนะครับ ถ้าเป็นตัว Nova วาย เจ็ดสิบ จะลงท้ายด้วย หนึ่งสี่หก นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัว HUAWEI Nova เก้า เอส อี นะครับ จะลงท้ายด้วย หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เช่นกันครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนออกมานะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็เช็คดูนะฮะ ตัวนี้เป็น หนึ่งห้าเจ็ด แล้ว ถ้าเครื่องของใครนะครับ เป็นรุ่นที่ผมบอกไปข้างต้น สาม รุ่น แล้วก็ยังไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่กำหนดนะครับ ตัวนี้ให้เราทำการเช็คการอัปเดตก่อนได้เลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับ ซอฟต์แวร์เขาบอกว่าจะเริ่มปล่อยในช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะฮะ ก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันที่กำหนดก่อน เมื่อเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันที่กำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมลืมบอกไป ถ้าเป็นเจ้าตัว HUAWEI Nova เก้า ธรรมดาจะลงท้ายด้วย สองสามแปด ขึ้นไปนะครับ ต้องเป็น อี เอ็ม ยู ไอ เท่านั้นนะครับ ที่เป็น Harmony โอ เอส จะไม่ได้นะครับ จะต้องเป็น อี เอ็ม ยู ไอ เพราะ Nova เก้า เนี่ย มันสามารถใช้ Harmony โอ เอส ได้ แค่เราไปที่ My HUAWEI เปลี่ยนในส่วนของตัวภูมิภาคนะครับ แล้วมันจะมีให้อัปเดตเป็น Harmony โอ เอส นะฮะ ย้ำนะฮะ ได้เฉพาะรุ่นที่กำหนด สาม รุ่นก่อนนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่กำหนดด้วย แล้วก็จะต้องเป็น อี เอ็ม ยู ไอ เท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัว Harmony โอ เอส ยังไม่รองรับ เมื่อเราได้ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่กำหนดแล้ว แล้วก็รุ่นที่รองรับแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราไปติดตั้งแอปพลิเคชันเลยนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Gallery เลยนะครับ เข้าไปที่ App Gallery นะฮะ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ค้นหาว่า Lighthouse นะครับ L I G H T นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ แอป Lighthouse สัญลักษณ์ของเขาจะคล้ายๆกับประภาคารนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงบนตัวเครื่องเลย อย่างตัวนี้นะครับผมติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นว่าเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูบนเครื่องขวามือ เครื่องขวามือเป็นรุ่นตัว Nova เก้า เอส อี นะครับ กดติดตั้งเลยนะฮะ ก่อนที่เขาจะดาวน์โหลดนะครับ เขาจะมีข้อความแจ้งเตือนที่หน้าจออยู่นะฮะ จะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันต่อไปนี้เรียกใช้งาน Lighthouse นะครับ มันจะให้เราติดตั้งอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า Lighthouse อี เอ็กซ์ นะครับ ให้เรากดคำว่าติดตั้ง พอเรากดติดตั้งปุ๊บ เขาจะทำการติดตั้งไปพร้อมกัน สอง แอปนะครับ ก็เป็นตัว Lighthouse ธรรมดา และก็ Lighthouse อี เอ็กซ์ ไปพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้ก็กดตกลงไปมันจะติดตั้งพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรากดเปิดจากหน้าตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราออกไปข้างนอกแอปพลิเคชันมันจะไม่โชว์ที่หน้าจอ เราจะต้องไปที่การตั้งค่าแอปพลิเคชัน แล้วก็พิมพ์ค้นหาแอป LightHouse หรือว่าเลื่อนค้นหานะครับ ดังนั้นถ้าเราจะตั้งค่าเพิ่มเติม เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันเสร็จนะครับ ให้เรากดเปิดจากตรงนี้เลยนะครับ กดเปิดได้เลยนะฮะ ด้านซ้ายมือเป็นเจ้าตัว Nova Y เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ด้านขวามือเป็นตัว Nova เก้า เอส อี นะฮะ ในเรื่องของตัวการตั้งค่านะครับสองรุ่นนี้จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ดูตรงนี้นะครับสองรุ่นนี้จะแตกต่างกันเล็กน้อย ด้านซ้ายมือเจ้าตัว Nova Y เจ็ดสิบ นะครับ ให้เราตอบอนุญาตตลอดเวลาหน้านี้เลยเพียงครั้งเดียวนะครับ เพียงแตะทีเดียวเลย กดอนุญาตตลอดเวลาปุ๊บ แค่นี้เองจบแล้วในการตั้งค่านะครับ ส่วนถ้าเป็น Nova เก้า เอส อี แล้วก็ตัว Nova เก้า เราจะต้องกดอนุญาตระหว่างการใช้งานเท่านั้น หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้สำคัญนะ ให้เราไปกดที่ตัวจัดการการอนุญาตนะครับ ให้เราไปแตะที่ตัวจัดการการอนุญาตนะครับ ตรงนี้นะฮะ มีข้อความเล็กๆอยู่นะครับ ให้เราแตะตรงนี้ไป หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีข้อความขึ้นมา ให้เราเลือกอนุญาตตลอดเวลานะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัว Nova เก้า เอส อี และ Nova เก้า จะตั้งค่ามากกว่า Nova Y เจ็ดสิบ นิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นกด back กลับมานะฮะ อันนี้ก็จบแล้วนะครับในการตั้งค่านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราดาวน์โหลด LINE มาติดตั้งลงบนตัวเครื่องได้เลยนะครับ ถ้าใครมี LINE ติดตั้งอยู่บนตัวเครื่องแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว มันจะไม่ activate ลงที่ในส่วนของตัว Cloud Message ตรงนี้ แล้วการแจ้งเตือนมันก็จะไม่แจ้งเตือนเหมือนเดิม แต่ว่าถ้ามันมีให้อัปเดตนะครับ เราก็สามารถที่อัปเดต แล้วก็ถ้า Cloud Message มันเด้งมาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะรับการแจ้งเตือนได้ดี แต่ถ้าเวอร์ชันที่เราติดตั้งมันใหม่ล่าสุดแล้ว แนะนำว่าให้เราลบ LINE ออกก่อน แล้วก็ติดตั้งใหม่ หลังจากที่เราติดตั้ง LightHouse เสร็จนั่นเองนะครับ อ่ะตัวนี้ผมยังไม่ติดตั้ง LINE นะครับ ก็ไปดาวน์โหลด LINE เลยนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงคำว่า Cloud Message ตรงนี้ มันยังไม่มีในส่วนตัวแอปที่ add เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้ง LINE ก่อนเลยนะฮะ ก็ไปที่ App Gallery นะครับ หลังจากนั้นแตะที่ช่องค้นหาพิมพ์ LINE ได้เลยนะฮะ กดรับนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เขาให้เราดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดเลย หลังจากนั้นนะครับกดอนุญาตแล้วก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ เช่นกันนะครับ เจ้าตัวเครื่อง Nova Y เจ็ดสิบ นะซ้ายมือก็ติดตั้งเหมือนกัน แต่ผมมีเบอร์ test เบอร์เดียวนะครับ ก็จะติดตั้งให้ดูบนเครื่อง Nova เก้า เอส อี ให้ดูนะครับ เหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นกดเปิดก็ลงทะเบียนตามปกติทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองลงทะเบียนให้ดูสักครู่หนึ่งนะฮะ ในส่วนของตัว LINE ที่ใช้บนเครื่อง HUAWEI ตัวนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเรียกคืนข้อมูลหรือว่าเรียกคืนประวัติแชทได้นะครับ ดังนั้นเรากดข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ กดตกลงเลย ครับแล้วก็เราจะอนุญาตอะไรก็ตามแต่เราต้องการเลยนะครับ อันนี้จบแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ ในส่วนนี้นะฮะในเรื่องของตัวการตั้งค่าของตัวเครื่องครับหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือที่ในส่วนตัวการตั้งค่าที่แอปพลิเคชันนะครับ ก็ลองไปดูการตั้งค่าว่าการแจ้งเตือนต่างๆ เราได้เปิดไว้หรือไม่นะครับ ก็ตั้งค่าตามปกติทั่วไปเลยนะครับอ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งครับบนตัวเครื่อง ถ้าบางทีมันล็อกหน้าจอแล้วไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าตัวเครื่องตรงนี้นะครับ การตั้งค่า แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัว เนี่ยการแจ้งเตือนนะครับ หลังจากนั้นเราเลือกที่ในส่วนตัวการตั้งค่าการแจ้งเตือนเพิ่มเติมนะครับ แล้วดูตรงการปลุกหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาส่ง LINE มา มันจะไม่แจ้งเตือนที่หน้าจอนะครับ เปิดการตั้งค่าตรงนี้ด้วย ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ ไม่เหมือนกับขั้นตอนที่ใช้ในส่วนตัว G-Space นะครับ จะมีขั้นตอนยุ่งยากมากมาย อันนี้นิดเดียวนะครับ ก็ถ้าตั้งค่าตัวเครื่องเพิ่มเติมก็มาดูตรงนี้ว่าเราเปิด ตัวการปลุกหน้าจอเมื่อมีการแจ้งเตือนไว้หรือยังนะครับ แล้วก็ไปที่ LINE นะครับ ก็ดูการแจ้งเตือนตามปกติทั่วไปเลยนะครับ ก็ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ในส่วนตัวการแจ้งเตือนนะฮะ แล้วก็ดูการแจ้งเตือนนะครับ เรื่องการโทรเนี่ยเราปรับเป็นสูงสุดไว้ไหม หรือว่าเรื่องการแจ้งเตือนต่างๆ เราปรับเป็นสูงสุดไว้หรือเปล่า แค่นี้เองนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบกันโดยปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าเราออกจากหน้าหลักแบบนี้เดี๋ยวผมเคลียร์แอปออกให้หมดก่อนนะครับ เคลียร์แอปออกให้หมดนะฮะ อ๋อผมลืมไปนะฮะ เรามาดูที่ตรง Cloud Message ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัว LINE มัน add ไปแล้วหรือยัง เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ผ่านการตั้งค่านะครับ ว่ามันเข้าตรงไหนนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชัน หลังจากนั้นไปที่แอปอีกครั้งหนึ่ง พิมพ์หา Lighthouse นะครับ มันจะอยู่ในนี้ มันจะไม่โชว์ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็แตะที่ตัวตั้งค่ามุมบนขวาตรงนี้นะครับ ดูเห็นไหมฮะ ตรง Cloud Message ตรงนี้ ตัว LINE ก็เด้งเข้าไปแล้ว มีแก๊ปเด้งเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำงานมันครบแล้ว คราวนี้ LINE เวอร์ชันนี้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะฮะ เราสามารถที่จะแชร์ location ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าที่ตรงนี้ให้ดูนะฮะ นี่วิธีการแชร์ location นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ ก็เหมือนเดิม เหมือนปกติ เหมือน LINE ทั่วไปเลยนะครับ กดแชร์ location หลังจากนั้นกดอนุญาตนะฮะ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่ปรับตำแหน่งก็ปรับตรงนี้นะครับ นี่ ปรับตำแหน่งร้อยกดแชร์เลย เห็นไหมฮะ สามารถที่จะแชร์ location ได้ด้วยนะครับ แล้วก็คราวนี้นะครับดูดูเรื่องการแจ้งเตือน เดี๋ยวผมปิดแอปออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่ง LINE จากเครื่องหลักผมมาที่เครื่องนี้นะฮะ อ่า นะครับ แต่ว่าบางคนบอกว่า เอ้ย มันเพิ่งปิดนี่ การแจ้งเตือนมันดีอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเคลียร์แอปดูก่อนนะฮะ มีแอปอยู่ที่หน้าจอหรือเปล่านะครับ ไม่มีแอปที่เปิดค้างไว้นะครับ แล้วผมจะล็อกหน้าจอด้วย หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองส่งให้ดูนะฮะ ผมจะลองส่งสติ๊กเกอร์ให้ดูนะครับ นี่ฮะ การทำงานดีปกติทั่วไปเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการตั้งค่า LINE นะครับเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ โดยใช้ผ่านตัวแอปพลิเคชัน LightHouse อันนี้หนึ่งนะฮะถ้าใครติดตั้งแอป LightHouse ไม่ได้นะครับ แนะนำว่าให้ดูตัวเครื่องว่าเรามีแอปพลิเคชัน MicroG อยู่ในตัวเครื่องหรือไม่นะครับ ถ้ามีให้เราถอนการติดตั้งแอปพลิเคชัน MicroG ออกก่อน เพราะ LightHouse คือแอปพลิเคชัน MicroG ที่เขาพัฒนาเพิ่มเติมเข้ามา ให้มันสามารถใช้กับ LINE ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่มาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับ ใครดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของใคร คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ